จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรากันบ้างค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ จับมือกับเทศบาลบานเฉียวล้าน จัดงานปลายฝนต้นหนาวเคาท์ดาวน์มิวสิคเฟสสุราษฎร์ธานีปี 2ส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนพร้อมกิจกรรมอีกมากมายค่ะ ที่บริเวณลานอเนกประสงค์หน้าเทศบาลตำบลบานเฉียวล้านอำเภอบานตาคุ้นจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นางสาวอานงนาจาแก้วเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเปิดงานปลายฝนต้นหนาวเคาท์ดาวน์มิวสิคเฟสสุราษฎร์ธานีปี 2โดยความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเทศบาลตำบลบานเฉียวล้านอำเภอบานตาคุ้น และภาคีเครือข่ายรวมถึงหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรวมกันจัดงาน ซึ่งก็ได้มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมงานกันเป็นจำนวนมากค่ะ
สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะก็เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงฤดูกาลปลายฝนต้นหนาวค่ะก็จะเป็นช่วงที่ธรรมชาติของพื้นที่อำเภอพนม บ้านตาคุ้นคีรีรัตน์นิคม และก็อำเภอวิภาวดีเนี่ยมีความสวยงามและก็สมบูรณ์แบบที่สุดเลยนะคะและก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เป็นที่รู้จักนะคะทั้งในแวดวงของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะถือว่าได้เป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนค่ะ
ค่ะ สำหรับงานในครั้งนี้นะคะ ก็จัดในรูปแบบแคมปิ้งค่ะ มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ไม่ว่ากิจกรรมการแสดงดนตรีจากศิลปินชื่อดัง พร้อมแซงซี่เสียงค่ะ โชว์บอลลูนก็มีนะพี่ยิ่งออมการประกวดควายไทยและไก่ชนสวยงามค่ะ
อืมค่ะ
การแข่งขันนกกรงหัวจุก การแข่งขันเรือเร็วท้องถิ่น การโชว์รถคลาสสิกรถสวยงาม การปั่นจักรยานท่องเที่ยวนะคะ การจำหน่ายอาหารและสินค้าจากชุมชน ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่ค่ะ เดินทางมาเที่ยวชมงานกว่า 30,000 คนเลยพี่อ้อม แต่ว่าเนื่องจากในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้สู่ท้องถิ่นเป็นจำนวนมากค่ะ
อืม ค่ะนี่เราเห็นคนไปเที่ยวกันนัดเนียนแมทค่ะบางคนก็ไปถ่ายรูปนะคะบางคนที่ชอบดนตรีก็ไปแลดนตรีใครที่ชอบสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติก็มีคุณเข้าต้องบอกว่าพี่อ้อมพี่ออมไปมา
ค่ะ อืม ไปมาใช่ไหม
หมอกสวยมาก นะคะเอาคุณผู้ชมก็ไปเที่ยวกันได้จนถึงวันที่31
อืม
ธันวาคมนี้ค่ะ